สวัสดีครับนะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาดูคู่น้ำมันกันวันนี้วันที่ 30 กันยายนนะครับ นี่คือคู่น้ำมันเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณา time frame day กันก่อนนะ time frame day จบด้วย นะครับ doji สีแดงๆนะ time frame day จบด้วย doji สีแดงๆครับ เดี๋ยวเราหาแนวต้านเขาก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดู time frame week เนี่ย time frame week เนี่ยเขามีโอกาสลงต่อ นะครับ time frame week มีโอกาสลงต่อเพราะฉะนั้น doji ตัวนี้นะครับ นะก็จะช่วย confirm ว่าอ๋อกราฟเนี่ยขึ้นมาทดสอบแนวต้านแล้วนะครับ อันนี้พูดถึงในทางเทคนิคของระบบเทรดเนาะ นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับกราฟทองคำของเอ้ยไม่ใช่กราฟน้ำมันของ time frame day เนี่ยมีโอกาสลงต่อ โดยเราจะใช้แนวต้านนะครับ ที่ราคานี้ นี่ 82.5 นะฮะแนวต้านราคานี้ เราใช้แนวรับใหญ่อยู่ที่ 76.4 แล้วเดี๋ยว เรามีแนวรับนะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่า จุด confirm อยู่ว่าถ้าเกิดว่ากราฟนะ สามารถผ่านนะครับ ราคาเนี้ยเนี่ย ราคา 80.1 ได้เนี่ยนะครับ กราฟจะ ลงต่อ แต่ถ้าไม่สามารถผ่านราคานี้ได้นะครับ กราฟจะมีการ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละ นะหรือดันราคาขึ้นไปหาแนวต้านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มองแบบนี้นะ เพราะว่า doji เนี่ยมีความสำคัญอยู่ที่ ปลายไส้นี่แหละ นะที่บ่งบอกความหมาย นะครับ ในระบบเขาบอกไว้แบบนั้นนะเพื่อให้เราระมัดระวังหรือเข้าใจวิธีการเทรด เข้าใจวิธีการวิ่งของกราฟในแต่ละแบบ ต่อไปเราพิจารณาดูแรงซื้อแรงขายใน time frame H4 ฮะ ใน time frame H4 กราฟอยู่บริเวณแนวรับ 80.163 เนี่ย นะฮะกราฟมีแรง buy เสียด้วยนะ กราฟมีแรง buy เสียด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ sell เราต้องรอสัญญาณชัดๆก่อนใน time frame H4 ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ของ time frame day ยังไม่หลุด เมื่อไรที่หลุดยืนเหนือ หรือหลุดลงมาข้างล่างได้ สิ่งนั้นแหละจะเป็นตัวชี้วัดว่า อ๋อ นะกราฟเนี่ยนะครับ ชี้ทางละ สมมุติว่า ตอน 11 นาฬิกานะครับ น้ำมันจบแดงลากลงมาแบบนี้ ใช่โอเคเลย นี่คือ confirm ที่ทางขาลงชัดๆเลย นะ confirm ที่ทางขาลงชัดๆเลย นะเราก็มั่นใจได้ว่าเราสามารถ ใช้ แนวต้าน 80.4 เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นตัว confirm จุดเข้าออเดอร์ได้ นะฮะเป็นการ confirm จุดเข้าออเดอร์ sell ได้ แต่ถ้าไม่ได้ยืนต่ำกว่านี้อันตรายเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เรามีแนวรับอยู่ที่ประมาณ 80เนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยเป็นโซนแนวรับ พิจารณาจากแท่งเทียนในการจบนะครับผม ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดู time frame ที่1กันว่าเขาจะส่งสัญญาณอะไร นะฮะ time frame H1 มีการทำราคาลงมาเรื่อยๆนะมีการทำราคาลงมาเรื่อยๆติดบริเวณแนวรับอยู่ ก็ต้องรอ time frame ใหญ่ confirm ด้วย แต่ทิศทางของ time frame day บ่งบอกถึงการลงต่อนะครับ อาจจะมีการ sideway บริเวณตรงนี้ หรือกลับขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่มีแรง sell เข้ามาต่อเนื่องนะยังไม่มีแรง sell เข้ามาครับ เป็นการติดแนวรับกราฟอยู่แนวรับจากการ sideway ของ time frame H4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ อาจจะมีการ <coughs> ขึ้นไปทดสอบต้านอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ แต่ทิศทางของ time วันนี้นะครับ เป็นในทิศทางขาลงนะเป็นในทิศทางขาลง เพราะฉะนั้นนะครับ มอง sell เอาไว้นะ ปลอดภัยกว่านะครับ โอเคครับผมนะสำหรับคู่น้ำมันเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเทรดเราจะส่งสัญญาณเทรดให้ ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ